เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน เจ้าพ่อ เรื่องนี้เป็นอีกตอนหนึ่งของนายชิดนายชวน พี่น้องสองเสือผู้ชำนาญทางไสยศาสตร์ทางภูตผีปีศาจ ได้รับเชิญและจ้างให้ไปทำพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อองค์หนึ่ง ให้ย้ายจากศาลเก่าไปอยู่ยังที่อื่น โดยมีผู้หนึ่งไปซื้อที่ดินมากมายเพื่อจะทำกิจการ แต่บังเอิญที่ดินนั้นมีศาลเจ้าพ่ออะไรองค์หนึ่งติดที่อยู่ด้วย ผู้เป็นเจ้าของที่ดินใหม่ไม่ชอบการมีศาลเจ้าในเขตบ้าน จึงจ้างให้ไปทำการย้ายตามแบบที่ถูกต้องและดี เพราะเจ้าของที่ยังกลัวเกรงศาลนั้นอยู่ คืนหนึ่งพวกผมกำลังประชุมกันอย่างสนุกที่กุฏิคุณนบ พระอาจารย์ที่วัดระฆัง พร้อมญาติกันดีนัก เช่นคุณนบ พระอาจารย์ ครูพยุง นายมั่นและผม นายสมัย แถมยังมีคุณอุทิศนักประพันธ์ที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกสโมสรของเรา กำลังคุยกันถึงเรื่องคนตายแล้วเกิดใหม่ แต่เกิดระลึกชาติเก่าได้ ต่างกำลังหาเหตุผลต่างๆที่ถูกต้องด้วยว่าพวกเราทั้งหมดเคยพบกับภูตผีปีศาจมามากก็จริง แต่กลุ่มเราชอบเหตุผลที่เป็นไปได้จริง เราจึงจะยอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ ในสโมสรของเรามีผู้ที่แข็งในเหตุผลและสุขุมเป็นอย่างยอด ก็คือพระภิกษุนบ ซึ่งเรายอมให้เป็นพระอาจารย์ ในขณะนั้นพอดีได้ยินเสียงคนพูดกันมา และกำลังจะขึ้นบันไดมาหาเรา ต่างจึงหยุดพูดกันชั่วคราว พอผู้ที่มาใหม่โผล่บันไดขึ้นมา สโมสรเราก็ร้องกันเอะอะ เพราะผู้ที่มาใหม่นั้นคือนายชิดนายชวน พี่น้องสองเสือแห่งศรีราชา นี่ยังไงกันถึงได้ย่ำแดนไกลมาพบค่ำมืดอย่างนี้ คุณนบทักเพื่อนเก่า อ๋อผมมาจากบ้านหลายวันแล้ว มาธุระยังที่ที่ใกล้ๆกับหนองแขม พอเขามาส่งที่กรุงก็เลยมาเยี่ยมที่นี่ก่อน พรุ่งนี้จึงจะกลับรถกลางวัน นายชิดพูด ถ้าจะธุระสำคัญจึงมาอยู่หลายวัน คุณนบถาม เรื่องย้ายศาลเจ้าพ่อเฮ้ยเรื่องมันเยอะขั้นไปเข้าจริงไม่พบเจ้าพ่อกลับไปพบเอาผี แต่เรื่องผีเราก็กลัวเมื่อไหร่ล่ะบังเอิญเจอเอาเหตุผลดีๆของผีเข้าเลยเลิกรับจ้างทำพิธีไม่ยอมไม่ทำ นายชวนพูด พวกเราหัวเราะชอบใจและคิดว่าอย่างไรคงจะได้ฟังเรื่องแปลกๆอีกคงสนุกดีแก่สมาคมเรา อืมต้องขยายให้ฟังบ้างนะ คุณนบเคาะ อ่ะแล้วกัน <laughs> ที่แวะมาเนี่ยก็จะคุยให้ฟังนะสิครับท่าน นายชิดรับคำพวกเราเลยหัวเราะกันเป็นการใหญ่ เรารีบรินน้ำชาที่ชงใหม่ๆหอมฟุ้งส่งให้เขาคนละถ้วย เรื่องมันอย่างนี้ครับพวกเราทุกๆคนฟังกัน เมื่อสักอาทิตย์กว่าๆนี้มีคนที่รู้จักไปพบกับผมสองคนพี่น้อง นายชิดเริ่มเล่าคือเพื่อนเขาคนหนึ่งไปซื้อที่ได้ที่คลองขวางไก่หนองแขม ความจริงที่ทางแถวนั้นยังมีมากมายริมริมถนนเยอะแยะ แต่รายนี้เขาชอบที่ลึกเข้าไปจากถนนและเขายึดเอาคลองเล็กนั้นเป็นหลัก เขาว่าเขาจะทำกิจการของเขา ต้องการลำคลองนั้นไว้ใช้การ เมื่อได้วัดที่กันเรียบร้อยแล้วบังเอิญริมคลองตอนหนึ่งเป็นตอนกลางของที่เขาทีเดียวเกิดมีศาลเจ้าศาลหนึ่งอยู่ที่โคนไม้ไทร ความจริงก็ไม่เป็นรูปศาลเจ้าหรอกแต่ต้นไทรนั้นมีผ้าแดงห่มอยู่และมีของต่างๆที่เป็นเครื่องบูชาปักบ้างเหน็บบ้างตามซอกและกิ่งไทร ถึงจะไม่มีตัวศาลก็รู้ว่านั่นเป็นศาลเจ้าพ่อองค์หนึ่งเจ้าของที่ไม่ต้องการมีสิ่งนั้นเพราะเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาไม่สนใจต่อของประเภทนั้นจึงขอให้รื้อออกหรือไม่ก็โค่นต้นไทรเลย เอ๊ะแต่เรื่องทำอย่างนั้นลำบากนะ คุณนพพูดนั่นนะสิครับลำบากแน่ๆอ้าวฟังต่อไป นายชิดว่าคนที่เขาไปตามผมเขาก็คิดอย่างพวกเรานี่แหละครับ การทำอย่างที่ว่านั่นมันหนักใจเจ้าของที่ใหม่เที่ยวตามจ้างคนให้ตัดต้นไทรนั่นแต่ไม่มีใครรับจ้างตัดให้แม้แต่คนที่อื่นๆพอไม่เห็นต้นไทรนั่นก็ขอตัวกลับกันหมด เจ้าของที่ก็เพียงให้เอาของกระจุกกระจิกที่ต้นไทรออกทั้งรื้อผ้าแดงที่ห่มนั้นออกด้วยก็ไม่มีใครรับทำให้ ทั้งยังมีคนแถวนั้นห้ามว่าทำการแบบนั้นก็เท่ากับรื้อศาลนั่นเองการตัดต้นไม้ใหญ่ๆนั้นทำยากความเจริญในกิจการข้างหน้าจะหาไม่ได้ จงหาวิธีให้ดีเพราะของเขามีอยู่เก่าแก่เราทำอย่างนั้นกระเทือนใจชาวบ้านและผีสางเทวดาทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีการหักหานกันลงได้เพราะนานวันเข้าเรื่องก็ดังไปไกลเข้าทุกที เกิดการแปลกขึ้นในเช้าหนึ่งมีใครมาขีดเส้นท้าทายขึ้นมีสีแดงขีดเส้นล้อมต้นไทรเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งมีหอกเก่าๆเอาปลายปักดินไว้ มองดูปราดเดียวก็รู้ความหมายว่าถ้าใครข้ามเส้นขีดแดงนั้นเข้าไปหรือลุกล้ำทำอันตรายที่นั้นหอกที่ปักไว้จะบอกเป็นคำขาดว่าตาย นายชิดพูดแค่นี้หยุดจุดบุหรี่สูบ อืมนึกไว้ไม่มีผิดมันเรื่องยาก คุณนพพูดและจุปากอย่างติเตียน เจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ล่ะคุณนพถามต่อเจ้าพ่อครับเจ้าพ่ออะไร นั่นสิครับเรื่องวุ่นเอาการเรื่องชื่อเจ้าพ่อถามใครๆเขาก็ยิ้มยิ้มไม่บอกว่าชื่ออะไร มีคนแก่คนหนึ่งพูดขึ้นมาอย่างกวนโมโหว่าจะถามไปทำไมทำไมศักดิ์สิทธิ์จริงเขาก็ไม่นับถือกันเมื่อไม่นับถือแล้วจะมาถามทำไม <laughs> นี่แหละครับถามกันตรงๆเข้าไม่บอกกับหัวล้อเยาะ แต่ผมก็เอาจนได้เที่ยวออกสืบสวนจนได้เรื่องว่าเจ้าพ่อองค์นั้นก็ไม่ใช่คนใหญ่คนโตอะไรเป็นลูกชาวนาธรรมดาหากแต่เป็นนักเลงคนหนึ่งสู้กับศัตรูมากคนด้วยตัวคนเดียวและก็ตายที่โคนไทรนั้นส่วนศัตรูมากคนก็จริงแต่แทบเอาตัวไม่รอดนอนจมกองเลือดไปเหมือนกัน แล้วก็ตายคราวหลังด้วยพิษบาดแผลสองสามคน เมื่อเอาศพไปเผากันแล้วพวกชาวบ้านที่รักใจนักเลงก็ไปกราบไหว้กันดอกไม้ธูปเทียนบูชากันเอาผ้าแดงไปห่มไทรผืนเก่าซีดและขาดก็เอามาเปลี่ยนกันอยู่เสมอเจ้าพ่อองค์นี้ชื่อเดชใครๆไปขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยได้จึงนับถือกันมาต่อๆกันการจะไปล้มล้างจึงยากยิ่งเท่ากับอยู่ดีๆเอาไม้ไปเคาะหัวชาวบ้านเล่นทั้งไก่และไก่มันจะดีเหรอ เขาจ้างให้เราทำอีท่าไหนล่ะ คุณนพถามจ้างไปทำพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อให้ไปอยู่ที่อื่น จะทำได้ง่ายๆหรือ ทำน่ะทำได้เพราะเราทำอย่างเคารพ ผมสองคนไปถึงก็ชุมนุมเทวดาก่อนแล้วนั่งเทียนเล่าแจ้งบอกกล่าวกับเจ้าพ่อและขอฟังคำตอบโดยทางเข้าฝันด้วย ได้ความอย่างไรบ้าง ผมไปนอนค้างที่บ้านแถวนั้นสองคืนสอบสวนได้ชัดเจนดีว่าเจ้าพ่อเดชนั้นมียศเพียงแค่เจ้าเทพารักษ์ ยังไม่ได้เป็นเจ้าชั้นสูงที่เลยไปถึงชั้นหมดกิเลสยังชอบของเครื่องเส้นต่างๆใครมีหมูเห็ดเป็ดไก่มาถวายท่านก็เผื่อแผ่ลูกน้องทั่วกันด้วยหัวใจเป็นนักเลงนี่แหละครับลูกน้องของท่านมี พอผมไปตั้งพิธีจึงไม่ได้พบกับท่าน กลับพบแต่ปีศาจลูกน้องท่านเป็นตัวแทนแต่อ๋อผมลืมเล่าไปว่าก่อนหน้าที่เขาจะไปตามผมน่ะเขามีคนมาทำการรื้อถอนกันเข้าแล้ว และก็ตายอย่างว่าข้ามเส้นแดงที่ขีดไว้ก็ตายจริงตามนั้นตายอย่างปริศนา ฮะตายเชียวหรือ ผมถามคล้ายร้องตะโกน ตายครับนายชิดรับคำพร้อมกับพยักหน้าคนตายชื่อนายอ่องนายคนนี้ได้ความว่าเคยไม่ถูกคอกับเจ้าพ่อเดชเห็นคนมากราบไหว้เจ้าพ่อเดชเสมอๆก็ไม่พอใจครั้นรู้ข่าวว่ามีผู้จ้างให้ทำลายอิทธิพลเจ้าพ่อเดชนายอ่องก็รับจ้างทันทีทำการรื้อถอนเครื่องบูชาก่อนที่ถ้าจะตัดต้นไทรข้าวหลัง อุปะ คุณนบขัดขึ้นกลางคันบัดซบบัดซบแท้ๆบัดซบสิครับตายแง่แก่ ทางตำรวจตรวจก็ไม่พบอะไรบาดแผลไม่มีทั้งร่องรอยแห่งการต่อสู้ก็ไม่มีแต่แพทย์ว่าตายเพราะหัวใจหยุดเต้นเกิดจากความหวาดกลัวสุดขีดและนอนตายแหงอยู่โคนไทรนั่นแหละ เจ้าของที่ดินเลยแหยงขึ้นมาจึงเที่ยวหาคนดีที่ทำไม่ให้เกิดภัยเรื่องจึงได้มาถึงผมสองคนพี่น้องส่วนผมน่ะเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วผมก็นอนค้างกันที่บ้านคนแถวนั้น พอดึกเข้าสิ มีผู้ชายกลางคนมาปลุกผมให้ตื่น ว่าจะขอพูดอะไรกับผมเป็นทางการ ผมเองก็รู้สึกตัวอยู่แล้วว่าจะได้พบกับเขาแต่แทนที่จะได้พบกับเจ้าพ่อกลับเป็นพบกับผีบ้านที่เรานอนค้างนั่นเอง ท่านเป็นใคร ผมถามชายผู้นั้น ฉันเป็นญาติของบ้านนี้ ชายที่ปลุกผมตอบ ฉันคือวิญญาณดวงหนึ่งที่เป็นผู้แทนวิญญาณอีกมากดวงในถิ่นทุ่งนี้มาเจรจากับคุณเพื่อสันติ ท่านเจ้าพ่อเสด็จไปเสียไหน ผมถาม อ้าวเจ้าพ่อไม่ยุ่งกับใครหรอกท่านมีศีล ท่านไม่โกรธใครๆ ไม่ว่าใครแต่พวกฉันนี่สิไม่ยอมให้ใครมาทำการลุกลานกันแบบนี้ต้นไทรมีมานานแล้วเจ้าพ่อมีมานานแล้วมาใหม่จะไม่ชอบเจ้าพ่อก็ตามทำไมไม่นึกถึงชาวบ้านบ้างล่ะ และพวกฉันก็อีกมากคิดบ้างสิคนเรามันต้องอาศัยกัน ตัดผมคนจะต้องดูหน้าคนว่าจะตัดแบบใดจะรับทรงถ้าตัดตามใจตัวก็ไปกันใหญ่ จะไปอยู่ที่ใดไม่เอากับใครเลยมันจะดีหรือ และซ้ำจะเหยียบหัวกันอีกพวกฉันน่ะถ้าไม่พอใจก็เอากันตายเลยหนเดียวก็สิ้นเรื่อง แต่ชาวบ้านสิ ไม่จบหรอก คิดดูสิ มีทางทำให้ดีสมานใจกันได้หลายทางก็ไม่เอาเช่นทางหนึ่งคือเจ้าของที่ไม่ชอบศาลเจ้า ก็กั้นรั้วแบ่งที่ไว้สักยี่สิบตารางวาก็พอเปิดด้านริมคลองไว้ให้ใครๆเข้ามาเคารพกัน พวกฉันทั้งหลายมีอยู่มีกินก็เพราะเจ้าพ่อใครนำเครื่องเซ่นกุ้งพลาปลายำพวกฉันก็ได้รับแบ่งปันจากเจ้าพ่อ การจะมาทำหักหานแบบตัดหนทางทุบหม้อข้าวกัน คุณนะคุณมันขั้นตายกันทีเดียวเจ้าพ่ออาจจะรำคาญไปเองก็ได้แต่มาทำแบบไล่กันดังนี้บ้าอยู่มาก่อนน่ะ เวลานั้นเสียงคนในบ้านตื่นกันทั้งบ้านแล้วผู้ที่พูดกับผมก็เลยหายไป อ่าทางคุณชิดคุณชวนตกลงใจว่าอย่างไงล่ะครับผมถาม ผมสองคนฟังเหตุผลทางพวกดวงวิญญาณของเขาก็มีทางสันติดีแบ่งกันอยู่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจริงของเขาเรามาคราวหลังทำอะไรต้องสมานใจคนเก่าเพียงสละเนื้อที่ให้เล็กน้อยก็ทำได้ ผมเลยนำเรื่องเขาพูดกับเจ้าของที่คิดไว้ว่าถ้าเขาไม่ยอมผมก็ไม่ยอมทำอะไรให้ บังเอิญเจ้าของที่ฟังผมพูดก็เกิดกลัวภัยขึ้นมาเลยยอมตามเพื่อเห็นแก่ชาวบ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขตกลงกันแล้วผมก็กลับมานี่แหละ ทำอะไรขัดกับคนหมู่มากมันยากนักน้ำเชี่ยวพายเรือทวนน้ำก็เหนื่อยแรงแต่ถ้าเดินทวนมนุษย์นี่มันเจ็บตัว คุณนบว่า <laughs> การทำอะไรถ้ามีคนแช่งด่าอยู่เจริญยากครับยิ่งพวกวิญญาณแช่งด้วยละก็ปนเลย นายชิดพูดแล้วหัวเราะ ผมเพิ่งรู้ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ต้องมีลูกน้องเป็นพวกวิญญาณเหมือนกัน นายมั่นพูด ต้องมีสินายชวนพูดแทนพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างมีศีลทั้งนั้นยิ่งเจ้าชั้นสูงที่พ้นกิเลสไปแล้วยิ่งทำการช่วยเหลือใครๆยากหน่อยถ้าเรื่องดีเรื่องถูกท่านก็ช่วยเองได้แต่ถ้าเรื่องนั้นๆไม่ถูกทางธรรมพวกวิญญาณจะช่วยแทนให้เรื่องจะไม่ช่วยเสียเลยนั้นไม่ได้เพราะเขามาฝากตัวและขอร้องแล้วก็ต้องทำกันไป จะผิดบ้างถูกบ้างก็ขอไปทีก่อนฉะนั้นจำเป็นอยู่เองที่เจ้าพ่อเจ้าแม่จะต้องมีลูกน้องเหล่านี้ อ๋อเข้าใจละ นายมั่นว่า อ่าคุณชวนครับ ผมเรียก อะไรครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่มีหลายชั้นหรือครับ ถูกแล้วครับมีหลายชั้นชั้นเทพารักษ์และนางไม้นี่ก็เป็นเจ้าธรรมดาถ้าชั้นที่เรียกว่าเทพเจ้าแล้วก็สูงขึ้นไปอีกชั้น ชั้นเทพเจ้านั้นมักทำอะไรทำเองแต่ชั้นเจ้าเฉยๆนั้นยังสนุกอยู่กับมนุษย์ จึงมีลูกน้องไว้ใช้แทนตัวเมื่อใครเอาเครื่องเซ่นมาเซ่นก็แบ่งปันแก่ลูกน้องเป็นส่วนมาก คุณสมัยเอ้ยเรื่องอำนาจในความมืดน่ะต้องอาศัยพวกดวงวิญญาณเป็นส่วนใหญ่ทั้งๆที่พวกนี้ได้ผ่าออกจากร่างกายที่เน่าเปื่อยไปแล้วก็น่าจะมีสุขสดใสไร้กังวลแต่เรื่องของมนุษย์สิครับวุ่นมากคนไหนก็คนนั้นเมื่อถึงคราวจนทางเข้าทุกคนก็จะพนมมือไหว้พระเทวดาผีสางพวกวิญญาณนั้นแม้แต่จะพ้นมนุษย์ไปแล้วแต่ก็เคยเป็นมนุษย์จะทิ้งมนุษย์ได้อย่างไร ทุกวันทุกชั่วโมงนาทีก็ยังคลุกกันอยู่ใกล้ๆหากมนุษย์จะไม่เห็นเขาด้วยตาเท่านั้น เขาก็ยังมีทั้งรักและเมตตาอยู่ดังเมื่อครั้งเดิม แต่ระวังอย่าไปทำอะไรเขาโกรธและเกลียดกันแล้วกัน อ่าขอบพระคุณครับที่ให้ความรู้